สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเอกตุ้ยเมืองแป้ละอ่อนเมืองลองนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เมนูที่เราจะมาทำคือ แกงคั่วหนูนะครับ นี่นะครับ หนูตัวใหญ่ๆเลยครับสองตัว ที่เราจะมาทำแกงคั่วกันนะครับ วันนี้ครับ มาเริ่มทำเครื่องแกงกันเลยครับ เครื่องแกงเราก็จะมีหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้นะครับ สับเป็นชิ้นๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือมะขวงครับ เครื่องเทศทางภาคเหนือครับ ใส่แล้วจะทำให้กลิ่นคาวของหนูหายครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาเครื่องแกงทุกอย่างมาตำรวมกันให้ละเอียดนะครับ พริกที่ใช้นะครับให้ใช้พริกแห้งนะครับ ไม่ต้องคั่วนะครับ เพราะเราจะต้องเอาพริกแกงตัวนี้มาผัดรวมกันกับหนูอีกทีนะครับ สูตรการตำพริกแกงทางบ้านผมก็จะใส่กะปิไปด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ อ่าครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยปลาร้าสับนะครับ อีกหนึ่งช้อนนะครับ เพื่อความหอมนะครับ และความนัวนะครับ ครับ หลังจากตำรวมกันจนละเอียดได้ที่แล้ว ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นไงครับ รสชาติสีสันจัดจ้านดีไหมครับ ใครชอบความเผ็ดยังไง ก็ใส่พริกเอาตามใจชอบนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาหนูนะครับ มาสับเป็นชิ้นๆ อ่า เพื่อนำไปผัดรวนกับพริกแกงนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งหม้อนะครับ เปิดไฟอ่อนๆ ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณนะครับ เพื่อให้พริกแกงไม่ติดนะครับ อ่า ครับ หลังจากนั้นก็เอาพริกแกงใส่ลงไปผัดรวนไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาหนูที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ ผัดรวมกันครับ อ่า นะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ จนพริกแกงเข้ากับหนูจนได้ที่นะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ ครับ น้ำล้างครกนะครับ ชั้นยอดเลยครับ ครับ น้ำที่เติมลงไปครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ พอให้ท่วมเนื้อหนูก็พอนะครับ ครับ พอหลังจากแกงเดือดแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะครับ เพื่อความหอม หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับ กะเพราบ้านนะครับ หอมๆครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีตามลงไปด้วยนะครับ ครับ หน้าตาแกงคั่วหนูก็จะออกมาแบบนี้นะครับ น่ากินไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ